โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะ ก็คือวันนี้อาจจะไม่เต็มร้อยนิดนึงครับผมเพราะว่ามันเพิ่งฉีดวัคซีนมาเยอะใครจะแตกอยู่แล้วในบุคคล โอเคครับผมก็เดี๋ยวนี้ ไออาการที่ไม่เต็มร้อยอ่ะเดี๋ยวผมจะจัดรถใหม่มาให้ดูมานะผมเพราะฉะนั้นก็เปิดตัวกันเลย มากันเลย นี่ต้องพดุมคนนี้ วันนี้เราจะเป็นรับบทคนขนส่งน้ำมันแล้วกันนะครับเพิ่มนี่ เป็นรถน้ำมันนะทุกคนนะอันนี้อะไร80 90หมายถึงว่าห้ามเกินใช่ไหมอ๋อได้ลูกพี่ได้ นะครับผมเดี๋ยวนี้เราส่งในฟาร์ม19เดี๋ยววันต่อไปเดี๋ยวพาไปส่งในฟาร์ม22นะครับผมนะ โอเคนะครับไปเดี๋ยวเรารีวิวก่อนแล้วกันเนาะนะครับผมเดี๋ยวพาดูตามซอกตามมุมก่อนแล้วกันนะครับผม ก็คือตรงนี้ก็มีถังดับเพลิงนะผมถ้ามึงจะไหม้จริงกูว่าเอาไม่อยู่หรอกนะผม ไม่จริงผมว่าเอาไม่อยู่อันนี้เป็นท่ออะไรครับเนี่ย ไม่รู้นะ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะอันนี้เป็นหัวลากใหม่ด้วยนะ หัวลากเดิมนะแต่ก็มีมานานแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งได้เอามานะผมนะ ไปเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูข้างบนนี้มีท่อส่งน้ำมันด้วยว่ะเย็ดเคมีท่อข้างหลังด้วยเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบน นี่โอ้ยข้างบนมันเดินได้นี่หว่าเขาทำที่เดินไว้เนาะนี่ทำที่เดินไว้ แต่โอ้โหไม่มีราวกันตกเลยเหรอพี่อ๋อมีอยู่มันต้องกดตัว N นะผมกดตัว N ขึ้นรถแล้วก็กดตัว N ปึ๊บนี่เป็นไงเรากดตัว N ปุ๊บมันจะเปิดรั้วขึ้นมาแล้วก็เปิดถังน้ำนะครับผม ไม่ใช่ถังน้ำดิ เปิดฝาถังนะครับผมเอาแล้วมันเดินตกได้อยู่ดี ไปครับผมเดี๋ยวนี้เราจะเป็นคนรับบทส่งน้ำมันครับอันดับแรกก็ไปปั๊มนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม หรือมันมี สามารถส่งได้จริงๆไหมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวขออนุญาตไปปั๊มนี้ก่อนแล้ววันนี้เราส่งทุกปั๊มเลยครับมี1ปั๊มแล้ว2ปั๊ม3ปั๊ม3ปั๊มข้างบนมีไหมนี่ไง4ปั๊ม4ปั๊มนะผมแบบนี้มีทั้งหมด4ปั๊มนะผมซึ่ง คลิปเดียวไม่สามารถส่งได้แน่นอนครับทุกคนต้องอาจจะมี2คลิปนะครับผมไป คันนี้บีบแต่ไม่ได้นะถ้าบีบแต่นี่มีเรื่องเลยนะฟังดูดีๆนะ นั่นไง นั่นไง บีบแต่ไม่ได้อย่าให้ผมบีบสามชาติแล้วคนเลย อันนี้คนทำมอดเขาอันนี้ไว้เขาทำไว้นะครับผมนะ แต่ผมก็ไปแก้มาเยอะแล้วแหละนะครับ รถเป็นรถแจกนะครับผมรถคันนี้นะครับผม โอ้สวยงามมากดูดิ โอ้ขออนุญาต capture หน่อยแล้วกันนะครับผมนะ คือวันนี้อาจจะสภาพอาจจะไม่เต็มร้อยนะทุกคนคือผมคิดว่าจะไม่เปิดกล้องเลยซ้ำเลย แต่ไม่เป็นไรเขาเปิดไปนะครับผมมันไม่เป็นไรหรอก มุมมองดีมากครับนี่ไปปรับมาใหม่แล้ว เสียงก็ดีนะครับผมเป็นรถลากอีซูซุนะครับผมยังไม่ได้รีวิวเลยดีกว่าขออนุญาตรีวิวตรงนี้เลยแล้วกันนะผม ก็รถลากก็เป็นอันนี้เป็นถังน้ำมันเหรอเนี่ยอันนี้เป็นถังน้ำมันนะผมก็เป็น กี่ล้อวะ4 6 8 10 12โอ้โหรถเดียวมึง12ล้อกันเลยทีเดียว ก็คือแรงมากครับนี่ขนส่งน้ำมันกันเลยทีเดียวนะครับผมไป เดี๋ยวพาไปส่งน้ำมันครับวันนี้ บูนบูน คือผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะไปรับที่ไหนนะทุกคน คือใครรู้ก็บอกหน่อยคือมันรับได้รับแล้วก็ส่งได้จริงนะ ครับคือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะทำไง อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะทำไมกูต้องขับรถเข้าป่าด้วยวะเนี่ยพี่เอ้ย แต่มันเลี้ยวง่ายมากเลยนะ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้มุมมองผมปรับเองนะทุกคน คือโหลดมาแรกๆนี่มันไม่ได้เป็นมุมมองแบบนี้นะครับ ผมว่าขับคีย์บอร์ดดีกว่า เอ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะลูกพี่นะ ใจเย็น เอฟเฟกก็อาจจะมีแต่เอฟเฟกเดิมนิดนึงนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับผม <laughs> นะครับใครอยากฟังเอฟเฟกใหม่ก็คอมเมนต์บอกได้เลยแล้วกันนะผมเดี๋ยวจะหามาให้ใหม่เอ้ย มึงหยุดทำไมเนี่ยบ้าเอ้ย เร็วๆดิ เร็วๆดิเดี๋ยวบีบแตรใส่เลย <laughs> เฮ้ยใจเย็นลูกพี่โอ้ยเหี้ยรถตำรวจด้วยซ้ำใช่รถตำรวจหรือเปล่าใช่ดิ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นเดี๋ยวก็ล่อซะเลยเนี่ย แม่ ส่งน้ำมันเถื่อนครับทุกคนครับนี่ส่งน้ำมันเถื่อนไปแล้ว ฮ่าเป็นไงแล้ว ส่งน้ำมันเถื่อนกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ มากันเลยครับผม โอเคครับไปกันเลยครับเดี๋ยวพาไปส่งน้ำมันครับปั๊มแรกก็คือปั๊มนี้เลยครับผมที่ใกล้ที่สุดในโลกนะครับผม นี่ที่ใกล้ที่สุดในโลกนะครับผมสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วเราต้องไปส่งไงอ่ะ เฮ้ยฟุตบาทฟุตบาทใจเย็นใจเย็นใจเย็นฟุตบาทฟุตบาท โอ้โห <laughs> บีบแต่ไม่ได้ครับทุกคนบีบแต่ไม่ได้นะ หรือเราต้องถอยมาวะอะไรยังไงวะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ไงนี่ไงเราสามารถโหลดน้ำมันได้ด้วยเนี่ย กด N เอ้ย กด G ก่อนได้ไหม กูกด R แล้วเนี่ยลูกพี่เอ้ย มึงใจเย็นดิลูกพี่เอ้ยมึงอย่ารีบมาทำไมเนี่ย โอ้โหดูเสียงแม่งลั่นชิบหายเลยอะทุกคน กด U เหรอ มันต้องทำไงอ่ะ กด R กด U ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย อะไรวะอุ้ยไฟรถเสียงรถแม่งลั่นชิบหายเลยอะทุกคน มันต้องทำไงวะเนี่ยไอ้นี่มึงไปก่อนดิไอ้เชี่ยนี้โอ้โหมึงมาทำไมวะเนี่ย โอ้ย เอาโหแล้วโอ้โหมึง ตั้งนานมึงก็ไม่มาเติมเนาะไอ้บ้าเอ้ย คือผมคิดว่าเราต้องไปข้างในแล้วทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปกลับรถก่อนแล้วกันนะครับ เอาไปก่อนไปก่อนให้นี่ไปก่อนเอาแล้วดูมันชนดูมันชน โอ้โหแม่งกวนตีนชิบหายเลย ผมว่าเราต้องวิ่งเข้าไปข้างในว่ะ ขออนุญาตกลับรถหน่อยแล้วกันครับผม กลับแม่งตรงนี้แหละ นะครับผมนะ โอเคเราต้องไปอยู่ข้างในนู้น ตั้งนานมึงก็ไม่มาเติมไอ้พวกเชี่ยนี่กวนตีนนี่มาตั้งนานมันไม่มาเติมนะครับทุกคน ไหนดูดิมันทำไมโหลดเข้ารถไม่ได้อ่ะ ทำไมโหลดเข้ารถไม่ได้วะเนี่ย เนี่ยผมก็กด R แล้วเนี่ย กด R กด N กด N มันก็ปิดดิ ไอ้เหี้ยเอ้ย มันโหลดอ๋อหรือว่ารถเรามันเต็มอยู่หรือไงกันไกลครับผ้าไหมเรือใบวะเนี่ย อ๋อ เฮ้ยหรือเราต้องมาส่งตรงนี้วะเนี่ยทุกคน หรือเราต้องมาส่งรับไอ้นี้ตรงนี้วะเนี่ย ไม่น่าใช่มั้งผมคิดว่านะ หรือเราต้องมารับน้ำมันตรงนี้วะ ผมคิดว่าน้ำมันมันเต็มอยู่นะครับ คันนี้ นะครับผมมันเต็มอะไรแล้วน้ำมันเหลือตั้งเยอะดูดิโอ้โหน้ำมัน มันไม่เข้ารถอ่ะทำไมอ่ะ ปั๊มนี้น่าจะไม่มีน้ำมันมั้งผมคิดว่านะ ปึ๊บเนี่ยมันก็เปิดแล้วแหละโอเคเปิดปุ๊บกดตัว U ตัว U ตัว R ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เฮ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปปั๊มใหม่กันเลยครับทุกคนครับนะ โอเคสมมุติว่าเรามาส่งแล้วแล้วกันนะครับนะ ส่งปั๊มแรกเสร็จเราก็ไปปั๊มต่อไปได้เลยเดี๋ยวเราจะมาปั๊มนี้เลยนะครับผม เราต้องย้อนกลับนะครับผม นี่เดี๋ยวเราไปปั๊มข้างหน้ากันเลยมันมีปั๊มตรงไหนอีกบ้างนะ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยปั๊มตรงนี้เรายังไม่ไปเลยนี่หว่าเนี่ย โอ้โหอยู่ใกล้ๆเอง ลืมไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาอุ้ยชิชน ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นอย่าเพิ่งออกมาดิ แมบโอเค เราต้องมาทางนี้นะทุกคนนะ ปั๊มแรกส่งไปเรียบร้อยครับส่งน้ำมันไปเรียบร้อยครับทุกคนครับ นะปั๊มต่อไปก็ไปเลยนะครับผม ต้องเลี้ยวซอยนี้ไหมเนี่ยเลี้ยวดิเลี้ยวดิ ปูดไปเลยครับผมไปกันเลยครับ แหวนมันแหวนมันมันแหวน ไปกันเลยครับไปกันเลย เปิดไฟได้เปล่านะเปิดได้ด้วย เย็ดชีเปิดได้ด้วย มาครับผม เฮ้ยเดี๋ยวมันจะติดอีกไหมเนี่ย คิดว่าไม่น่าติดนะไปแรงๆเลยพุ่งแรงๆเลยโอเคพุ่งแรงๆ มาแล้วครับส่งน้ำมันแล้วครับมาส่งน้ำมันแล้วนะครับ อยู่นู้นปั๊มอยู่ข้างหน้าเรานู้นไกลมากเลยว่ะ อ๋อเหยียบเต็มที่แล้วทุกคน เต็มที่แล้วครับเหยียบเต็มที่แล้วครับโอ้ โอ้โหมึงได้83อีกแล้ววะเนี่ยโอ้โหอย่างช้าเลย เอ้ยเขาไม่วิ่งเกิน90เนาะ ใช่เขาไม่วิ่งเกิน90อ๋อ โอ้รถ เฮ้ยรถไฟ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  มาดิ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 แข่งกับรถไฟมาดิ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 โอ้โหแม่งเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอาแล้วไอ้เหี้ยนี่กดตีน โอ้โหแม่งกดตีนที่หมาย กำลังแข่งกับรถไฟอยู่เลยเมื่อกี้น่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ย มันกดตีนที่หายเลยครับทุกคน มาจากไหนวะเนี่ยโอ้เสียจังหวะหมดเลย อุตส่าห์ได้วิ่งกับรถไฟเมื่อกี้โอ้โหเฮ้ยติดจิบหายแล้วติดต้นไม้ ติด เย็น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 โอ้ เฮ้ยจิบหายแล้วไง เกียงออกได้อยู่ครับผม โอ้ กำลังแข่งกับรถไฟมันๆเลยทุกที อะไรครับเนี่ยโอ้โห ไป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 เอาใหม่ไม่ ให้ตายเถอะโอ้โหเฮียนั้นมันจากไหนวะ แหมกำลังจะแข่งกับรถไฟเลยนะผม แต่เมื่อกี้เราชนะรถไฟนะ แต่เราวิ่งผิดเลนเองอะเมื่อกี้นะครับผม ปืนบูนบูนไปเลยครับผมไปเลยครับ เจน <laughs> จะชนอย่างเดียวเลยอะ แหม ปืนโอเคเอ้ยสวัสดีครับหัวลาก โดนชนประจำเลยนะครับผมนะ ถึงยังวะเนี่ยใกล้ถึงแล้วนะครับผม รถวิ่งอย่างช้าเลยครับผมนะ วิ่งอย่างกระเต่านะครับผม เต่าขาดแล้วเปล่าครับเนี่ยฮัลโหล นะครับผม ถึงแล้วครับผมถึงแล้วครับ อ๋อปั๊มเล็กๆนี่ว่า เดี๋ยวซอยนี้เปล่าเดี๋ยวซอยนี้ครับผม เฮ้ยตรงที่เรามานี่ว่าตรงที่เรามา ไอเทดินนี่ว่าทุกคนเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยนะครับผมตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มาส่งน้ำมันครับ สวัสดีครับอันนี้เป็นปั๊มส่วนตัวเปล่าครับเนี่ย มาส่งน้ำมันแล้วครับสวัสดีครับ อย่ากดอย่ากด อ๋อนี่ไง Control I นี่ไง เคีย Control I ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ๋อนี่ไงสามารถเอาน้ำมันได้ เราต้องเปิดฝาถังก่อนใช่ไหมกด N ใช่ไหม นี่ไง กด R อ๋อ ก็ไม่ได้อยู่ดีอะอะไรวะเนี่ย อ๋อกด Ctrl I เพื่อเทลงกด R เพื่อ reload ใช่ไหมโอ้ ทำไมมันไม่ได้วะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงครับ มันเลือกไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะมันบอกว่า ไซโลที่เราเลือกว่างเปล่านะครับ มันเลือกไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะ ทำไมวะเนี่ย เนี่ยมันเลือกไม่ได้เหมือนเดิมมันโหลดเขาไม่ได้นะทุกคนครับ มันต้องไปจอดตรงไหนอ่ะ ดูอ่ะมันเลือกไม่ได้เย้ย โอ้ มันเลือกไม่ได้ครับแม่อะไรวะเนี่ย เสียงรถนี่ก็กระหึ่มซะเหลือเกินนะผม มันไม่ได้มันโหลดก็ไม่ได้อะ อะไรวะเนี่ย หรือว่าน้ำมันรถเราเต็มอยู่วะ มันไม่ได้มันเลือกไม่ได้อะทำไมวะเนี่ย เสียงรถแม่งยังดังเลย <laughs> โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวค่อย ว่ากันใหม่นะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตโหลดน้ำมันก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่นะครับเหลืออีกหลายปั๊มเลยนะครับผมนะก็คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับส่งน้ำมัน EP แรก นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ